สัตว์เลื้อยคลานที่มีชื่อว่างู จัดเป็นหนึ่งในสัตว์ที่อันตรายและน่ากลัวที่สุดในโลก เพราะพวกมันมีลักษณะร่างกายที่น่ากลัว แถมอีกทั้งยังมีพิษที่ร้ายแรงสามารถฆ่าชีวิตเราได้ พวกคุณเองก็คงไม่ชอบ หรือไม่อยากจะเผชิญหน้ากับพวกมันเหมือนกัน สวัสดีครับผมนายแอปโป้ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู 10 อันดับงูยักษ์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลย อันดับที่ 10 งูหลามคาเพชร ถ้าพูดถึงงูยักษ์แล้วก็คงหนีไม่พ้นงูตระกูลนี้อย่างแน่นอน มันคืองูหลามคาเพชร เป็นงูในตระกูลงูหลามที่มีขนาดลำตัวยาวประมาณ 2-4 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 15 กิโลกรัม ลักษณะหัวของมันจะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม สีของมันนั้นมีลายเข้มสีน้ำตาล และเหลืองขาวสลับกัน จะพบเจอตัวได้ในออสเตรเลีย และปาปัวนิวกินี โดยทั่วไปแล้วตัวผู้จะมีขนาดเล็กกว่าตัวเมีย แต่ในบางภูมิภาคตัวเมียจะหนักกว่าตัวผู้ถึง 4 เท่า งูหลามคาเพชรมีลักษณะการล่าเหยื่อโดยลักขโมยสัตว์กินตามบ้านเรือนหรือฟาร์มของชาวบ้าน มันฆ่าเหยื่อโดยใช้ลำตัวขดรัดจนเหยื่อหมดลมหายใจ อาหารของพวกมันส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ขนาดเล็กจำพวกนกและกิ้งก่า รวมไปถึงกินแมวบ้านและสุนัขตัวเล็กอีกด้วย อีกทั้งงูหลามคาเพชรได้พัฒนาไปถึงขั้นไปเป็นผู้ล่าอยู่บนต้นไม้ มันมีกล้ามเนื้อส่วนหางที่แข็งแรงมาก สามารถยึดกิ่งไม้แล้วห้อยตัวลงมา ใช้ขากรรไกรอันแข็งแกร่งของมันงับเหยื่อ ในขณะที่หางของมันสามารถรับน้ำหนักตัวของมันและเหยื่อของมันได้อย่างน่ามหัศจรรย์ มันสามารถกลืนเจ้าบอสซัมในท่าห้อยหัวอยู่บนต้นไม้ได้ งูสายพันธุ์นี้ถึงจะไม่มีพิษ แต่ถ้าโดนมันกัดเข้าแล้วก็ต้องรีบไปฉีดยากันบาดทะยักโดยเร็ว อันดับที่ 9 งูโคลอมเบียหางแดง งูโคลอมเบียหางแดง ตัวเมียจะมีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ 2.1 ถึง 3 เมตร โดยตัวที่ยาวที่สุดที่เคยเจอมีขนาดยาวถึง 4.3 เมตร ในขณะที่ตัวผู้มีความยาวเฉลี่ยแค่ 1.8 ถึง 2.4 เมตรเท่านั้น สีของงูเหลือมอาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับถิ่นที่อยู่อาศัย อย่างไรก็ตามโดยทั่วไปแล้วจะเป็นสีน้ำตาล สีเทา หรือสีครีมที่มีลวดลายเป็นอานม้า และมีสีน้ำตาลหรือสีแดงที่เด่นชัดกว่าที่หาง มันสามารถพบได้จากภาคเหนือของเม็กซิโกผ่านอเมริกากลางและเกาะอื่นๆทางชายฝั่งเม็กซิโก แต่ที่จริงแล้วงูชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดมาจากอินเดีย นิสัยส่วนตัวของมันเป็นสัตว์ที่รักสันโดษ มักจะอยู่เพียงลำพัง จะเข้าหาอีกตัวก็ต่อเมื่อจะผสมพันธุ์เท่านั้น พวกมันจะออกหากินในเวลากลางคืน อาหารส่วนใหญ่ของพวกมันจะประกอบไปด้วยสัตว์ฟันแทะ แต่มีรายงานว่ามีการบริโภคกิ้งก่าและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่เท่าแมวน้ำอีกด้วย รวมไปถึงหนูตัวเล็ก นก ค้างคาว กิ้งก่า และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ถึงมันจะเป็นงูไม่มีพิษ แต่ก็ต้องระวังแรงกัดของมันให้ดี เพราะมันอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดได้ อันดับที่ 8 งูบูสมาสเตอร์ บูสมาสเตอร์เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่หายากมาก จัดอยู่ในจำพวกเดียวกับงูหางกระดิ่ง เพราะหางจะสั่นเหมือนกับงูหางกระดิ่งเมื่อโดนรบกวน จึงได้ชื่อว่าเป็นงูหางกระดิ่งใบ้ จัดเป็นหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษมากที่สุดในโลกในทวีปอเมริกา ความยาวของลำตัวงูอยู่ที่ 2.5 ถึง 3 เมตร แต่มีบางกรณียาวได้ถึง 4 เมตร ลำตัวของงูมีภาพตัดขวางเหมือนรูปสามเหลี่ยม มีน้ำหนักไม่เกิน 5 กิโลกรัม เนื่องจากบูสมาสเตอร์ไม่ชอบเสียงรบกวน จึงไม่สามารถพบเขาใกล้กับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ได้ เลยถือเป็นงูอีกชนิดหนึ่งที่เจอตัวได้ยาก แต่ก็ดีแล้วล่ะ อย่าไปเจอมันเลยซะดีกว่า เพราะมนุษย์ที่ถูกงูตัวนี้กัดเข้าไป มีเพียง 25% เท่านั้นที่รอดชีวิต เพราะถือเป็นงูที่กัดได้หลายครั้ง และมีพิษมากที่สุดในโลก พิษของงูตัวนี้ร้ายแรงมาก เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วทำให้เกิดอาการบวมน้ำและความดันโลหิตต่ำลง และทำให้เกิดลิ่มเลือดขนาดเล็ก ที่ก่อตัวในอวัยวะต่างๆ เช่นปอดและไต ทำให้ขัดขวางการไหลเวียนของเลือดฝอย อีกทั้งยังสร้างความเสียหายให้กับผนังของเส้นเลือดฝอย รวมไปถึงการทำให้เกิดการตกเลือด และมีความจริงอีกหนึ่งอย่างก็คือ พิษของงูบูสมาสเตอร์เป็นที่นิยมมานานในอดีต และถูกนำมาใช้รักษาอาการของโรคหัวใจ อันดับที่ 7 งูจงอาง งูจงอางได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งงู เป็นงูพิษขนาดใหญ่ที่มีความยาวที่สุดในโลก มันกินงูพวกเดียวกันเป็นอาหารอีกด้วย ความยาวเฉลี่ยประมาณ 3.5 ถึง 4.5 เมตร และตัวที่เป็นสถิติโลกที่สามารถจับได้ยาวถึง 5.59 เมตร ถูกจับได้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่เอง งูจงอางเป็นงูที่มีพิษ มีลักษณะหัวกลมมน เกล็ดบริเวณส่วนหัวใหญ่ มีเขี้ยวสองเขี้ยวที่ขากรรไกรด้านบน จมูกทู่ บริเวณขอบตามีเกล็ดยื่นงองุ่มออกมา ทำให้หน้าตาดุและน่ากลัว มีม่านตากลม ตัวมีขนาดใหญ่เรียว และสามารถแผ่แม่เบี้ยได้เหมือนงูเห่า โดยจะยกตัวขึ้นชูคอสูงได้1 ใน 3 ของขนาดความยาวลำตัว มีได้หลายสี แต่โดยทั่วไปมีสีน้ำตาลแดงอมเขียว ท้องจะมีสีเหลืองเกือบขาว สามารถพบได้ในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นประเทศไทย พม่า อินโดนีเซีย และมาเลเซียเป็นต้น พิษของงูจงอางนั้นมีลักษณะเหลวใส ไม่มีสี หรือมีสีเหลืองก็ได้ ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น ถึงจะมีความร้ายแรงน้อยกว่าพิษของงูเห่า แต่จะมีปริมาณน้ำพิษมากกว่า จึงสามารถทำให้ผู้ที่ถูกมันกัด และได้รับพิษเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว การกัดของงูจงอางแต่ละครั้งนั้นจะปล่อยพิษไม่เท่ากัน มันมีทั้งความใหญ่และพิษที่ร้ายแรงแบบนี้ ถ้าเราเจอเราคงต้องหนีอย่างเดียวแล้วล่ะ อันดับที่ 6 งูสครับ งูหลามสครับเป็นงูไม่มีพิษ พบได้ในอินโดนีเซีย ปาปัวนิวกินี และออสเตรเลีย จัดเป็นงูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย มีความยาวตั้งแต่ 2-5 เมตร แต่ยาวได้สูงสุดถึง 8.5 เมตร กินสัตว์เล็กเป็นอาหาร เช่นหนู ค้างคาว นก พอสซัม ล่าเหยื่อโดยการรัดเหยื่ออย่างรวดเร็ว ทำให้เหยื่อหายใจไม่ออก แต่ใช้เวลาหลายวันหรือหลายสัปดาห์กว่าจะย่อยเหยื่อที่กินไปได้ อันดับที่ 5 งูหลามพม่า งูหลามพม่ามีความยาวเฉลี่ย 4-6 เมตร มีจุดสีน้ำตาลจำนวนมาก ล้อมรอบด้วยสีดำที่ด้านหลัง เป็นงูขนาดใหญ่ไม่มีพิษ พบแพร่กระจายพันธุ์ตั้งแต่ตอนเหนือของพม่า สำหรับประเทศไทยพบได้ทุกภาคของประเทศยกเว้นภาคใต้ การกระจายพันธุ์ของงูหลามพม่าจะมีความน่าสนใจอย่างยิ่ง เนื่องจากงูหลามพม่ากกไข่โดยการเพิ่มอุณหภูมิของร่างกายของตนเอง เพื่อส่งความอบอุ่นไปยังไข่ ต่างจากงูสายพันธุ์ชนิดอื่น ๆ ที่จะใช้วิธีขดตัวเองไปรอบๆไข่เพื่อกกไข่ อันดับที่ 4 งูหลามแอฟริกา เป็นงูที่ใหญ่ที่สุดของแอฟริกา และเป็นหนึ่งใน 7 สายพันธุ์งูที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีความยาวประมาณ 5.5 ถึง 7.6 เมตร จะเป็นงูขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา พบกระจายพันธุ์ตั้งแต่ทางตอนใต้ของซาฮารา แอฟริกาตะวันออก โมซัมบิก ซิมบับเว และในภาคตะวันออกของแอฟริกาใต้ งูหลามแอฟริกาไม่มีพิษ ฆ่าเหยื่อของมันด้วยการรัด พันขดตัวรอบเหยื่อให้หมดลมหายใจ ด้วยความที่เป็นงูขนาดใหญ่ เหยื่อของมันจะต้องใหญ่ตามไปด้วย เพราะกินครั้งเดียวคงต้องคุ้มไปหลายวันเหยื่อของพวกมันคือลิง หมูป่า จระเข้ นก ค้างคาว ไปจนถึงลูกของสิงโต เสือดาว เสือชีต้า ลูกไฮยีน่า และลูกสุนัขป่า อันดับที่ 3 งูเหลือม งูเหลือมเป็นงูที่มีปากใหญ่ฟันแหลมคม ขากรรไกรแข็งแรงมาก มีนิสัยดุร้ายแต่ไม่มีพิษ พื้นตัวมีสีน้ำตาลแดง มีลายแบ่งเป็นวงหลายสี ที่หัวมีเส้นสอดสีดำจนถึงปลายปาก ส่วนท้องนั้นสีขาว ขนาดตัวยาวประมาณ 5.5 ถึง 10 เมตร งูเหลือมจะเลื้อยช้าๆออกหากินในเวลากลางคืน หากินได้ทั้งบนบกและในน้ำ งูเหลือมมีการกระจายพันธุ์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่หมู่เกาะนิโคบาร์ พม่า ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย รวมไปถึงเกาะสุมาตรา เกาะบอร์เนีย เกาะสุลาเวสี เกาะชวา และหลายหมู่เกาะในหมู่เกาะฟิลิปปินส์ ถ้าคุณเจอมันเข้าแล้วก็รบกวนอย่าไปทำร้ายมันเชียว เพราะงูเหลือมตกอยู่ในรายชื่อสัตว์ป่าคุ้มครองที่ใกล้สูญพันธุ์ อันดับที่ 2 อนาคอนดาเขียว งูอนาคอนดาเขียวอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ ในทวีปอเมริกาใต้ เช่นป่าอเมซอน บราซิล โบลิเวีย ไกอานา โดยมักจะอาศัยอยู่ในน้ำหรือหมกตัวในโคลนมากกว่าการเลื้อยอยู่บนบก เนื่องจากมีน้ำหนักตัวที่มากทำให้งุ่มง่ามเชื่องช้ามากเมื่ออยู่บนบก แต่จะว่องไวกว่าเมื่ออยู่ในน้ำ งูอนาคอนดาเขียวจัดเป็นชนิดงูที่ใหญ่ที่สุด และเป็นที่รู้จักมากที่สุด โดยเฉลี่ยจะมีความยาว 4.6 ถึง 5.2 เมตร โดยตัวที่ยาวที่สุด พบว่ามีขนาด 8.5 เมตร มีน้ำหนักตัวเฉลี่ยอยู่ที่ 100 กิโลกรัม และหนักได้ถึง 250 กิโลกรัม ล่าเหยื่อโดยการใช้แอ่งรับความร้อนอินฟราเรดที่อยู่บริเวณหน้าผากในเวลากลางคืน โดยการกินอาหารได้หลากหลาย ทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ เช่นแคบิบาร่า จระเข้เคแมน ปลากบ แม้กระทั่งวัวและควาย โดยการใช้วิธีการรัดเหยื่อด้วยลำตัวอย่างแน่น และกดลงไปในน้ำให้จมน้ำตายเสียก่อน ก่อนที่มันจะเขมือบเข้าไปทั้งลำตัว โดยเริ่มจากส่วนหัวก่อน ซึ่งอาจใช้เวลานานหลายชั่วโมงก็จริง แต่การกระทำในครั้งนั้น จะทำให้มันไม่ต้องกินอะไรไปอีกนานนับเดือน อันดับที่ 1 ไททันโอโบอา ในอันดับงูที่จัดมาคงขาดงูยักษ์ตัวนี้ไปไม่ได้ น่าเสียดายที่ปัจจุบันมันสูญพันธุ์ไปแล้ว งูไททันโอโบอา มีขนาดความยาว 13 เมตร และอาจยาวได้ถึง 15 เมตร มีน้ำหนักตัวมากกว่า 1 ตัน พบได้ในป่าดิบชื้นทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศโคลอมเบีย โดยชื่อของมันเป็นภาษาละตินแปลว่า งูยักษ์จากแชอาโฮน ซึ่งมาจากชื่อเมืองแชอาโฮนในประเทศโคลอมเบีย เพราะเป็นที่ที่ค้นพบฟอสซิลของมันเป็นครั้งแรก ไททันโอโบอา มีรูปร่างลักษณะและพฤติกรรมคล้ายอนาคอนดา โดยออกหากินในน้ำ ซึ่งอาหารได้แก่จระเข้และปลาขนาดใหญ่ ถึงจะมีลักษณะคล้ายกับงูอนาคอนดา แต่ขอบอกเลยว่า ตัวของมันมีขนาดความยาวมากกว่าอนาคอนดาหลายเท่า ในยุคที่ไททันโอโบอายังดำรงชีวิตอยู่ พื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาใต้เป็นป่าดงดิบ เหมือนเช่นป่าอเมซอนในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์คิดว่างูยักษ์ชนิดนี้น่าจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับลำน้ำมากกว่าบนบก เนื่องด้วยจะช่วยพยุงขนาดร่างกายอันใหญ่โตของมัน และยังทำให้สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย ทั้งนี้สาเหตุที่ทำให้งูยักษ์เกิดขึ้นมาได้ในยุคก่อนนั้น ก็เนื่องมาจากสภาพอากาศในยุคพาลีโอซีน ที่อบอุ่นขึ้นกว่าโลกปัจจุบันมาก ทำให้สัตว์เลื้อยคลานสามารถเติบโตขยายขนาดจนกลายเป็นสัตว์ยักษ์ได้ โดยในยุคนี้นอกจากงูยักษ์แล้ว ยังมีเต่ายักษ์ที่มีขนาดเท่ารถยนต์ และจระเข้ยักษ์หลายชนิด ที่มีความยาวถึง 7 เมตรอีกด้วย ไททันโอโบอา มีชีวิตอยู่ในยุคพาลีโอซีน เมื่อ 58-60 ล้านปีก่อน ซึ่งมีสภาพเป็นป่าดิบชื้น มีอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีประมาณ 30-34 องศาเซลเซียส ปัจจุบันได้สูญพันธุ์ไปแล้ว ขณะที่ซากฟอสซิลของมันถูกค้นพบโดยคณะวิทยาศาสตร์ สาขาบรรพชีวินวิทยา จากมหาวิทยาลัยโทรอนโต ไม่อยากจะคิดเลยนะครับ ว่าถ้าไททันโอโบอายังมีชีวิตอยู่ มนุษย์จะตกเป็นอาหารของมัน หรือมันต่างหากที่จะต้องถูกล่าโดยมนุษย์กันแน่ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของนาย Apple ด้วยนะครับ